สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมโจและ ProPop Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวดีสำหรับใครที่มองหามือถือเครื่องสำรอง หรืออยากซื้อให้ผู้ใหญ่ที่บ้านใช้งาน ในงบเบาๆ แบบไม่ต้องคิดเยอะครับ เพราะล่าสุด Honor Thailand เพิ่งเปิดตัวและวางขาย Honor X ห้า C Plus อย่างเป็นทางการ ในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่สเปคที่ให้มาเนี่ยบอกเลยว่าเกินเรื่องไปมาก ทั้งแบตเตอรี่ที่อึดกว่ามาตรฐานทั่วไป และกล้อง A I ห้าสิบ เมกะพิกเซลที่คมชัดใช้ได้เลย วันนี้ผมโจ้จะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกแบบ Deep Research ว่าในงบ สามพัน ทอนบาทเดียวเนี่ย Honor เขาให้อะไรเรามาบ้าง และมันจะคุ้มค่าอย่างที่เขาเคลมไหม ไปดูเนื้อข่าวเต็มกันเลยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวอัปเดตจาก ProPop Channel ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
มาดูไส้ในของเจ้า Honor X ห้า C Plus กันครับ ว่าทำไมถึงน่าสนใจ หนึ่ง. แชมป์ความอึด แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ปกติมือถือระดับนี้จะให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ Honor จัดให้ ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์พร้อมโหมดประหยัดพลังงานขั้นสุด ที่แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ยัง standby ได้นานถึง สิบเก้า ชั่วโมง เคลมว่าไถ Facebook ได้นาน ยี่สิบสาม ชั่วโมง หรือดู YouTube ต่อเนื่อง สิบแปด ชั่วโมง เรียกว่าชาร์จทีเดียวใช้ข้ามวันสบายๆครับ พิเศษ แบตเตอรี่รุ่นนี้ทนสภาพอากาศสุดขั้วได้ถึงลบ ยี่สิบ องศา ใครจะไปเที่ยวเมืองหนาวไม่ต้องกลัวเครื่องดับกลางคันครับ สอง. หน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ลื่นไหล เก้าสิบ เฮิรตซ์ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราได้จอ refresh rate เก้าสิบ Hz มาให้แล้ว ช่วยให้การไถหน้าจอ smooth ขึ้นเยอะ มีฟีเจอร์ Magic Capsule คล้ายๆ Dynamic Island แสดงสถานะการชาร์จ หรือแจ้งเตือนที่ขอบกล้องหน้า เพิ่มความทันสมัยขึ้นไปอีกระดับครับ สาม. กล้อง A I Ultra Clear ห้าสิบ เมกะพิกเซล กล้องหลังความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล พร้อมระบบ A I ช่วยปรับภาพอัตโนมัติ ถ่ายเอกสารก็ชัด ถ่ายวิวก็สวยเกินราคา ส่วนกล้องหน้าให้มา ห้า เมกะพิกเซล เพียงพอสำหรับการวิดีโอคอลและเซลฟี่ทั่วไปครับ สี่. สเปค และการใช้งาน ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปด เอ็กซ์ จับคู่กับแรม สี่ กิกะไบต์ มีเทคโนโลยี Honor RAM Turbo ขยายแรมเพิ่มได้อีก สี่ กิกะไบต์รวมเป็น แปด กิกะไบต์ช่วยให้เปิดหลายแอปได้ลื่นขึ้น ความจุ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เก็บรูปได้เป็นหมื่นรูปไม่ต้องกลัวเต็มเร็วครับ สรุปสั้นๆ นะครับ Honor X ห้า C Plus คือนิยามของคำว่า อึดกว่าที่เคย คุ้มกว่าที่คิดจริง ๆ ครับ ใครที่เน้นแบตอึดๆ จอใหญ่ไถลื่น และมีงบจำกัด รุ่นนี้คือตัวเลือกอันดับต้นๆ ของปี สองพันยี่สิบหก เลย วางขายแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา มีให้เลือก สอง สี คือ Meteor Silver และ Ocean Cyan ครับ เพื่อนๆคิดว่ามือถืองบไม่ถึง สามพัน บาทตัวนี้ สเปคโดนใจไหมครับ หรืออยากให้ผมลองเทียบกับ Redmi เอ โฟร์ หรือ Samsung เอ ศูนย์ หก ดูบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะ สำหรับวันนี้ผมโจ้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก POPOB Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรร ของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจและทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ POPOB Channel